พอดีนายกเปิ้นก็หันว่าเทศบาลของเราน่าจะมีอะหยังตีเด่นอยู่
สำหรับในปีนี้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงของจังหวัดพะเยา
การแสดงอย่างตีเด่นอยู่ในยางนะเจ้าเนาะพอดีก็ได้ไปร่วมกับ
ได้กำหนดจัดงานในวันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเมษายน
ปีใหม่ตั้งตั้งของตั้งบนดอยเปิ้นนะเจ้าของป่าเมี่ยงกับของ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณบริเวณวัดป่าแฝกกลาง
ผาแดง แล้วก็เฮาก็หันเปิ้นเต้น
หมู่ที่เก้าตำบลป่าแฝกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
ก็เฮาก็ว่าเฮาน่าจะเอามาเป็นของเฮาแล้วก็ พลิกแพลงท่าเปิ้น
กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย
ฮื้อมัน ฮื้อมันคึกคื้นฮื้อมันม่วนนี่นะเจ้าฮื้อมันมี
การให้บริการตามโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่
สีสันแล้วก็ก็เลย คิดท่ากันมาฮื้อคิดคิดเรื่องกลองก่อน
ที่เน้นให้การบริการและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร
กลองแล้วก็ใส่ท่าไปแล้วก็เอาของเปิ้นมาบางส่วน
และสหกรณ์
ตีตีให้มันมันเหมือนกับ
ซึ่งการดำเนินงาน มีการให้องค์ความรู้
บ้านบนเปิ้นเนี่ยกันนี่นะเจ้า
การจัดนิทรรศการ
แล้วก็ต่อจากนั้นมาก็
การแสดงตัวอย่างของจริง
เป็นที่ ชื่นชมของ
การสาธิตและการฝึกปฏิบัติ
ผู้ชมที่เปิ้นได้ได้รับรับฟังรับชมอะเจ้าก็เลย
การสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรเป็นต้น
ไปออกงานเรื่อยๆมาถึงแม่เดี๋ยวนี้อะเจ้า
โดยมีเกษตรกรจากตำบลป่าแฝกและตำบลใกล้เคียงมาร่วมงาน
อ่าคนเทศบาลเอ่อ คนที่แสดงนั่นก็คือพนักงาน
พร้อมเข้ารับบริการประมาณ สามร้อย
ครูเทศบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่
คน สำหรับการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วก็พนักงาน จ้างทั่วไปเจ้า ทั้งหมดมีสิบสามคนเจ้า
กระทรวงมหาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมของ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา
คือว่าอยากจะ มีการแสดงที่โดดเด่นของเทศบาล
รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดียิ่ง
เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของเฮาเองนะเจ้า เจ้ารับงานตัว <laughs> ถ้าถ้ามีงานที่ไหนก็มาเลยเจ้าติดต่อตีตั้งเทศบาลไปเลยเจ้า
บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดพะเยาประธานในพิธี
ยินดีที่ไป
กล่าวเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่
แสดงให้เจ้าถึงแม้จะเหนื่อยจะได้ก็ตึงยินดีเจ้า
ในพระราชานุเคราะห์เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ
<laughs> เจ้าขอบ